เพราะว่าตัวดิฉันเองก็ไม่ได้มีปัญหากับสสอนุสรณ์ซึ่งอยู่พรรคเดียวกัน
สวัสดีทุกคนเรามาอยู่กับช่องน้องแบงค์สุเทพในอีกเช่นเคยนะ
พี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะแต่ว่า
อ่า แม่
พี่ได้โทรสอบถาม
แม่
พี่ออสอยู่ในเหตุการณ์ซึ่งเป็นเพื่อนกับเบน
อะไร
เนี่ยช่องหนูช่องน้องแบงค์สุเทพ
เขาเล่าให้ฟังเขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย เบนไปส่ง
น้องแบงค์สุดเท่เหรอ
แฟนพี่ขึ้นรถแล้วก็กลับมา แล้วก็ที่โต๊ะเนี่ยก็
แม่จะคุยอะไรเปล่า
คุยอะไรลูก
จะมีสส อนุสรณ์แก้ววิเชียร
ฮะ
จะพูดอะไรก็ได้
มานั่งอยู่ด้วยแล้วจะมาคุยด้วยนี่
พูดอะไรอ่ะ
เบนก็กลับมาก็มานั่ง
พูดอะไรก็ได้
แบงค์ดื้อ
เสร็จแล้วก็จะมีคนที่ยืนด้านหลัง
ได้ปะ <laughs> น้องแบงค์ลูกแม่น่ารักจังเลยหลานย่า
พอพี่ออสจำได้ว่าเป็นประธานชุมชนวัดภูเผือกก็มาตบเบนสี่ที
มองในนี้มองมอง
นะคะตบเบนไปสี่ทีแล้วก็ก็ตอนนั้นก็จะชุลมุน
พูดสิเมื่อกี้
แบงค์หลานย่า
กันพี่ออสก็พยายามห้ามพยายามห้ามพยายามกันแต่เขามันเยอะสิบยี่สิบคน
เก่งจังเลยเก่งครับ น้องแบงค์เก่งมากเลย
เบนพยายามหนีเขาหนีเข้าไปในเซเว่น
ใช่ไหม
แล้วพนักงานเซเว่นปิดประตูแล้วก็เรียกให้
แม่
เก่งว่า
มูลนิธิ
แม่เอาหูนี่
ครับ
มามาทำแผลเบื้องต้น
บอกว่า
แล้วก็ส่งให้โรงพยาบาลพี่ก็เลยพา
น้องแม่สุดเท่สุดหล่อสุดตึงเอาพูด
ภรรยาของเบน มาแจ้งความที่สภ.
น้องแบงค์สุดเท่สุดหล่อสุดตึง
บางกรวยถามแล้วเบนเขาไม่ได้รู้จัก
เยี่ยมแม่เยี่ยมก่อน
นายปริญญาเนี่ยที่เป็นประธานชุมชนวัดภูเผือกเนี่ย
เยี่ยม สุดยอดมากเลยค่ะ
เบนเขาไม่รู้จัก
น้องแบงค์ของแม่
แล้วไม่มีปัญหาโกรธเคืองกันมาก่อนแล้วอยู่ๆมาทำร้ายแบบนี้แล้วก่อนจะทำร้ายเนี่ยเบนเล่าให้ฟังว่าเขาพูดว่าคนไหนที่
ปาก
เอ่อคนไหนที่มีปัญหากับสสเอ๊ะอะไรเงี้ยค่ะส่วนพี่ออสเขาจะพูดว่าเขาได้ยินว่า
พูดแรกต่อก็ได้นะ
มีปัญหาอะไรนักหนาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
แบงค์สุดหล่อสุดเท่สุดปัง
ทำร้าย เรื่องเป็นแบบนี้เท่าที่พี่ทราบ
สุดตึง
สุดตึง
เนี่ยค่ะจากที่เราได้ฟังสสปัญญารัตน์จะได้ยินอีกคน
สุดปังเลยล่ะ
สุดหล่อสุดเท่สุด
หนึ่งก็คือคุณออส คุณออสเป็นพยานในคดีนะคะเป็นคนที่นั่งอยู่ในโต๊ะเดียวกันก็คือคุณชาญพนิชเห็นเหตุการณ์
ตึง หล่อมากเลย
แม่จะไปกินข้าวแม่แม่ถือก่อน
ทั้งหมดค่ะ ก็เล่าอย่างนี้ละค่ะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากสสอนุสรณ์
แม่ก็พูดนะ ให้มันให้
พูดอะไรอ่ะ
มานั่งที่โต๊ะ
มันเห็นหน้าแม่
แต่ว่าคนเดิน
ไม่เคยเห็น
พูดอะไรก็ได้
ตามสสอนุสรณ์นี่แหละ
ไม่ไม่พูดแล้ว
ที่มาถึงก็ถามเลยคนไหนมีปัญหา
พูดพูดอะไรก็ได้
พูดอะไรล่ะ
กับสส คุณชาญพนิชคนนี้ค่ะที่เป็นพยานยังเล่าด้วยนะคะว่า
พูดเหมือนเมื่อกี้
คุณกิติพัฒน์หรือคุณเบนโดนรุมทำร้ายจน
น้องแบงค์สุดหล่อสุดเท่สุด
มองในกล้องพูดใหม่
ต้องวิ่งหนีไปร้านสะดวกซื้อซึ่งอยู่ไกลออกไปร้อยกว่าเมตรและร้านสะดวกซื้อก็ช่วยเหลือเป็นอย่างดี
มองในกล้อง
พูดอะไรดี
ปิดประตูร้านและเรียกมูลนิธิเรียกกู้ภัยมาช่วยเหลือ
พูดเหมือนเมื่อกี้มองในกล้อง
น้องแบงค์สุดหล่อ
ท่านผู้ชมล่าสุด
สุดเท่
คุณโบ๊ท ชยศมุกดาหารได้
สุด
สุดสุดตึง
คุยกับคุณกิติพัฒน์หรือคุณเบนผู้บาดเจ็บผ่าน
สุดรอก่อน
สุดหล่อ
ทางโทรศัพท์ค่ะ
สุดปื้ม
บอกว่าปมเหตุน่าจะเป็นเพราะความขัดแย้งในพรรค
สุดตึง
เพราะตัวเองเคยยื่นหนังสือร้องจริยธรรมสสท่านนี้ไปที่กรรมการ